วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ วันดำนาของเรา แล้วหลังจากที่เราทำนาแบบไม่ไถพรวนมา ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ แล้วก็หลายคนก็เห็นว่าวิธีทำเนี่ยทำยังไงบ้าง โดยรวมเราก็แค่ตัดตอซังข้าวก่อนนะคะ หลังเกี่ยวข้าว แล้วจากนั้นเราเอาไก่ลงมาเลี้ยง เพื่อเป็นการใส่ปุ๋ยคอกไปในตัว แล้วก็เกิดการทับถม แล้วเราเลี้ยงตลอดในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำนา เพราะว่าที่อีสานเนี่ยทำนาได้ประมาณหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็น้ำไม่ค่อยมีด้วย เลี้ยงไก่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาผ้าใบพลาสติกเนี่ยมาคลุมไว้ เป็นเวลาประมาณ 4-6 สัปดาห์ค่ะ แล้วที่เห็นก็คือมันจะย่อยสลายไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเจนเปิดให้ดู นี่ มันเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็มีแมลง มีกิ้งกือ มีอะไรสารพัดอยู่ในดินอยู่นะคะ เนี่ย ร่วนซุยมากๆเลย ที่จริงเราสามารถเอานิ้วกดลงไปทำได้เลยนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะไม่ได้ร่วนมากขนาดนี้ เราก็เลยใช้ไม้เนี่ยปักลงไปก่อน ปักลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยต้นข้าวค่ะ แต่ที่สังเกตก็คือปีนี้เราไม่ได้ปล่อยน้ำเข้ามาก่อน แล้วก็ฝนมันไม่ตกชุกมากพอ แต่ด้วยความที่ดินมันร่วนซุยอยู่แล้ว คนงานก็เลยบอกว่า ถ้างั้นไม่ต้องปล่อยน้ำ ไม่ต้องให้มันเละเป็นโคลนก็ได้ค่ะ เขาก็จะเอาไม้เนี่ยนำไปก่อน แล้วก็ปลูกบนนี้เลย ต้นกล้ายอมรับเลยว่าปีนี้ทำช้านิดนึง ต้นมันค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็หมาเนี่ยชอบต้นข้าวมากเลย ไม่รู้ทำไม ยิ่งข้าวในระยะตั้งท้องนะคะ ยิ่งลงไปกิน เราก็งงเลย แล้วก็ในพื้นที่ที่บอกว่าตรงนี้จะปล่อยปลา ตอนนี้เราก็แช่ต้นกล้าไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพร้อมดำสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ
ดังแล้ว
หลายหลายเนาะ
ตาเป็นจั่งใดมื้อนี้ดำนา
อ้าว มันก็ดีแล้วเนาะ ชีวิตกลุ่มน้อยเนี่ย
<laughs> นาบ่หลายตา
นาบ่หลายเนาะ นาบ่หลายก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละ ไส้เดือนเฮาสิบ่ตาย ขี้ดินเฮาสิได้งอกเงยขึ้นมางาม มันก็จั่งใดล่ะ มันก็บ่คือนาทั่วไปแล้วเนาะ มันบ่คือนาส่วนหลาย นาส่วนน้อยก็เป็นจั่งซี้แหละ เฮ็ดเล่นไป
เว้อน่ะ เฮ็ดเล่นว่าติ
เฮ็ดเล่นไป
แต่ข้าวงามเด้
งามตั๊ว ปีที่แล้วได้ 15 ปีก่อนๆได้ 13 ปีก่อนๆไปได้ 10 ปีก่อนๆไปได้ 11
นั่นล่ะ
ปีนี้ได้ 15 มันก็งามขึ้นมาเรื่อยๆ
งามขึ้นมาเรื่อยๆ ปีนี้คิดว่าสิได้หลายอยู่บ่
ประมาณ 16 ต้องเพิ่มขึ้นมาอีก
บ่
ต่อปี
เออ ข้าวดำนี่มันสิได้หลายแม่นบ่ตา
มันได้หลายเด้ มันงามแหม มันงามขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ
เออ ดินเฮางามนำเนาะ
แม่น ไส้เดือนก็บ่ตายพร้อม
เออ เปิดมาเจอหยังแน่ตา
เจอปู เจอกบน้อย
เออ
เจอไส้เดือนนั่นแหละ
ตาดำมาจักปีแล้วอยู่นี่นะ
7 ปีแล้ว
7 ปี
7 ปีแล้ว ได้ปีเพิ่มปีละกระสอบ กระสอบ กระสอบ
เออ ดินมันดีขึ้นหลายกว่าเนาะ
ดินมันดีขึ้น
เออ เลี้ยงไก่นำเนาะ มันเลย
แม่น เพิ่นเลี้ยงไก่นำ
โอเค
ห้ารอบบ่ปีนี้
แม่น หกรอบ
บ่
แต่ว่าไปเลี้ยงอยู่พุ้นก่อน คร้านตัดหญ้าตอนนั้นบ่มีเวลา
<laughs> เพิ่นได้ปีละสอบละสอบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นาแค่ไร่เดียวหนึ่ง
<laughs>
ซ้ำเฮ็ดเล่น
ตาเฮ็ดจักไร่
ของตา 9 ไร่
9 ไร่
ได้ 140 ปุ๋ย 9 ไร่
140 สอบ
แม่น
อันดำ ดำจักมื้อแล้วนะ
ประมาณ 15 16 มื้อ
ป๊าด บ่เมื่อยติ
เมื่อย
เมื่อย ดำกับยายบ่
เออ สองคน
สองคน 15 มื้อ
15 มื้อ
จักไร่ 9 ไร่
9 ไร่
เออ คุ้มบ่ล่ะตา ได้ข้าวกินเนาะ
มันก็คุ้มว่าเฮาได้เสียเงินบ่เสีย แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อข้าวกิน คันยามข้าวเบิดเฮาก็เอาไปสี คันบ่มีเงินนี่ ข้าวเบิดเฮาก็สิซื้อข้าว ยามมันบ่มีเงินเด้บัดนี้ สิเอาหยังซื้อบัดนี้
เออ แม่น แม่น เออ เออ เออ
ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ แหละ
เออ
สู้ไปเรื่อยๆ ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ
น่ะ มีที่ก็เฮ็ดให้เป็นประโยชน์เนาะตา
แม่น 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 ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กินกับป่นกับแจ่วเฮานี่ละ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ